The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับพอดแคสต์เม้าท์มอยสายมูค่ะ วันนี้จะเจอกันนะคะ เรียนรู้พลังตัวเลขในชีวิตหมายเลขสี่ค่ะนะวันนี้ เดินมาถึงหมายเลขสี่กันแล้ว หมายเลขสี่อืมถ้าพี่หมีจำไม่ผิดนะคะ ก็คือดาวพุธ แต่ก็รู้แค่นี้แหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ เรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาพี่เกตคุณการะเกศรีปริญญาสินนะคะ วิทยากรประจำของเรานะคะ สวัสดีพี่เกต
สวัสดีค่ะพี่หมี
วันนี้เรามาถึงเลขสี่กันแล้ว
ค่ะ
อ่าค่ะ เลขสี่หมายถึงดาวพุธพี่หมีเข้าใจถูกไหมคะ
อ่าถูกต้องค่ะสัญลักษณ์ของดาวพุธก็จำง่ายๆเลยว่าเลขสี่เห็นเลขสี่ที่ไหนเห็นดาวพุธที่นั่น
อืม ดาวพุธเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการพูด การติดต่อ การสื่อสาร มีอะไรมากไปกว่านี้ไหมพี่เกด
ดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของการสื่อสารถ้าสังเกตดูนะคะอย่างเวลาใครไปหาเบอร์โทรเขาก็ทำงานสายสื่องานสื่อสารติดต่อประสานงานต้องพูดคุยเจรจาเนี่ยก็จะต้องมีเลขสี่รวมเป็นธุรกิจถ้าสังเกตนะคะเขาจะบอกว่าเออถ้าเป็นนักธุรกิจใช่ไหมติดต่อสื่อสารเนี่ยใช้เลขสี่
ค่ะ อืม อ๋อ
ดาวพุธเนี่ยค่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องของสติปัญญามันสมองปฏิภาณไหวพริบความฉลาดในการเจรจาการติดต่อการคบหาสมาคมต่างๆเนี่ยค่ะนี่เป็นสัญลักษณ์ของดาวพุธหมายถึงว่าดาวพุธเนี่ยก็จะทำให้อย่างเวลาเราไปพูดคุยกันเจรจาต่อรองต่างๆสามารถใช้คำพูดได้แบบดั่งใจนึก
อืม ค่ะ อย่างพี่หมีเนี่ยทำงานในสายของการสื่อสารนะคะ อย่างนี้ก็ต้องดาวพุธตรงๆเลยสิพี่เกด
ค่ะ ถ้าโดยหลักของตัวเลขแล้วเนี่ยก็ควรจะมีดาวพุธอยู่ในเลขต่างๆของชีวิตถ้าทำด้านการสื่อเพราะว่ามันจะส่งเสริมกัน
อ๋อ
ลักษณะของดาวพุธนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับที่บอกสมอง
อืม
ความไวจับประเด็นความไวในการสื่อสารไหวพริบเหมือนเวลาการพูดคุยการโต้ตอบ อย่างโบราณเนี่ยเขาบอกว่าคนที่พุธเสียเนี่ยก็คืออย่างเช่นปากร้ายปากไม่ดีพูดจา
อืม
อาจแล้วชวนทะเลาะกันหรือไม่พูดไปเลยก็มีหรือใช้พูดไม่ได้ดั่งใจ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะโบราณก็จะบอกว่าเออถ้าคนแบบเกิดมาพูดเสียอย่างเงี้ยก็คือจะมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารต่าง
อ๋อ งั้นหมายความว่าคนบางคนนะคะที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยไอ้เจ้านี่เนี่ยพูดจาเปิดปากมาแต่ละทีนี่วงแตก อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายพูดเสีย หรือว่าเป็นคนที่ไม่หือไม่อือ ไม่สื่อสาร ไม่พูดไม่จา พูดไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คืออาจจะมีปัญหากับเรื่องของดาวพุธในพื้นดวงอะไรของเขาก็ว่าไป
ๆค่ะ ค่ะใช่เพราะว่าดาวพุธสัมพันธ์โดยตรงกับระบบประสาทในทางโหราศาสตร์นะคะระบบประสาทสมองการสั่งการแล้วดาวพุธยังหมายถึงดาวที่มีความรวดเร็วอะค่ะ ดาวพุธจะสัมพันธ์กับความเร็ว ก็เหมือนเวลาเราพูดใช่ไหม เราพูดเราโต้ตอบเนี่ย ความเร็วมีปฏิภาณไหวพริบ นักแสดงตลกหรือหลายๆท่านที่แบบมีอารมณ์ขันแล้วก็แบบโต้ตอบได้ดีๆเนี่ย หรือสมัยก่อนอย่างคนที่เล่นลิเกแบบเนี้ยค่ะ มักจะมีดาวพุธเด่นกัน
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่าดูตรงวันที่นะพี่เกดวันที่เกิดคนที่มีดาวพุธในวันที่เกิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีจุดเด่นยังไงคะ
วันที่เกิดคืองี้ค่ะ ดาวพุธเนี่ยมันต้องแยกอย่างนี้ก่อน ถ้าเราดูจากวันก็คือวันพุธ คนเกิดวันวันพุธกลางวันนะคะ
ค่ะ
ก็จะคือคนที่มีดาวพุธอยู่ในดวงชะตาละ เพราะว่าถ้าเกิดพุธกลางคืนเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นราหูอะค่ะอันนี้จะไม่
อืม อ๋อ
ถ้าอาทิตย์ตกดินไปแล้ว มันจะนับเป็นพุธกลางคืน ทีนี้คำว่าเกิดวันพุธมันจะนิยามว่าพระอาทิตย์ขึ้นในวันนั้นจนถึงพระอาทิตย์ตกในวันนั้น และคือในดวงชะตาราศีก็คืออย่างเช่นคนที่เกิดในราศีมิถุนหรือเมถุนกับราศีกัน
อืม
สองราศีนี้จะเป็นราศีที่ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนราศีอยู่ เป็นเจ้าประจำราศีเขาอยู่ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าราศีกันราศีเมถุนเนี่ยเขาจะมีดาวพุธในดวงชะตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็เขาก็จะได้อิทธิพลจากดาวพุธเข้ามา
อืมฮึ
ก็ คนที่เฉลียวฉลาดอาจจะโต้ตอบเก่งอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าในการดูดวงแบบลึกซึ้งเนี่ยมันก็ต้องไปดูนะว่าดาวพุธในดวงเขาจริงๆเนี่ยมันดีหรือเสีย
อืมต้องไปดูตรงนั้นอีก
ค่ะใช่ค่ะ แต่
อืม
แล้วเนี่ยก็หมายว่าอย่างคนที่เกิดวันพุธหรือคนที่มีลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีกันความที่พอดาวพุธอยู่ในดวงชะตาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ควรจะทำงานสื่อได้ดี มีไหวพริบในการอ่านการเขียน มีความเร็วในการจับประเด็น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่สมาธิสั้นนิดๆได้ หมายว่าในด้านลบก็อาจจะสมาธิสั้น ในด้านบวกก็คือเป็นคนพลิกแพลงเก่ง ปรับตัวเร็ว คือใครจะมาไม้ไหนก็โต้ตอบได้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเลขสี่เป็นวันที่เกิดอันนี้จะมีผลยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มันก็ถือได้ว่าอยู่ในอิทธิพลของเลขสี่เป็นดาวพุธได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราจับจุดที่ตัวเลขอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ทีนี้อย่างถ้าคนเกิดวันพุธเนี่ย ดาวที่เป็นกาลกินีของเขาก็จะคือดาวอังคาร คือเลขสาม
ไม่ถูกกัน
ทีนี้ ใช่ไม่ถูกกัน ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวความใจร้อนใช่ไหมดาวโทสะเจ้าโทสะเหมือนที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะนักรบต่างๆ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอวันพุธกับวันอังคารเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันในทางทักษะพยากรณ์ปุ๊บเนี่ยแปลว่าต้องระวังต้องระวัง อย่าไปอยู่ใกล้คนที่ขี้โมโหอ่ะ อ่า คนยั่วโทสะ เพราะว่าพุธอ่ะก็จะปากร้ายขึ้นมาเลยนะ
โอ้
คืออาจจะด่ากัน <chuckles> อาจจะด่า
เพราะฉะนั้นเลขสามกับเลขสี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ หมายถึงตามหลัก
ใช่ ค่ะใช่ ถ้าอย่างเช่นคนเกิดวันพุธกับเกิดวันอังคารเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะทะเลาะวิวาทกันได้ง่าย
โอ้วันนี้น่าสนใจนะในชีวิตจริงว่ามีคุณผู้ฟังท่านไหนบ้างไหมคะ <laughs> คนไหนที่เอ่อเกิดวันอังคารหรือเกิดวันพุธเนี่ยลองลองเช็คดูว่าคนที่มักจะมีปัญหากันเนี่ยเขาเกิดวันไหน
ค่ะก็อาจจะต้องลองสังเกตดูเนาะว่ามีปัญหาไหมอย่างบางทีก็จะยั่วโทสะกันไปมาหรือว่าอ่าสมมติมันได้ทั้งสองแบบไงอย่างเช่นพุธอาจจะขี้เกียจพูดฉันไม่พูดอังคารก็แบบอารมณ์เสียคืออยากจะให้พูดเพราะว่าอังคารนี้มีความบุบาบอยู่แล้วความแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาซึ่งพอไปเจอคนที่แบบเหมือนฉันไม่อยากพูดฉันไม่อยากสื่อสารด้วยเนี่ยก็เหมือนกับยิ่งโมโหมากขึ้นอย่างเงี้ยหรือในทางกลับกันคนวันพุธก็อาจจะไปด่าคนวันอังคาร
เออ
<chuckles> อยู่ดีๆก็ด่าอะไรเงี้ย
อืมอันนี้คือเลขที่ไม่ถูกกันนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธก็คือดาวอังคารซึ่งมีความใจร้อนอ่าแทนด้วยเลขสามซึ่งเราได้คุยรายละเอียดไปแล้วใน อี พี ที่แล้ว แล้วที่ไม่ถูกกันอีกเนี่ยมีอีกไหมคะเขามีเขามีศัตรูเยอะไหมคะวันพุธนี่หรือว่าเลขสี่เนี่ย
เลขสี่ศัตรูหลักนอกจากอังคารแล้วก็ที่ควรระวังนะคะก็คือเลขแปดเลขแปดก็ซึ่งเป็นเลขของราหู
ก็คือพุธกลางคืนสิคะ
ค่ะใช่
อ๋อไม่ถูกกัน
เนี่ยอาจจะ คือถ้าทางโหราศาสตร์นะว่าเป็นคู่ศัตรูกันแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบศัตรูใหญ่โตมากมายนะคะเพียงแต่ว่ามีลักษณะบางอย่างที่มันไปกันไม่ได้
อืม อืมค่ะแล้วที่เป็นคู่มิตรล่ะคะพุธนี่เขาถูกกับใครบ้างคะเขาควรจะอยู่กับใครอ่ะ
ถ้าดีสุดเลยเนี่ยคือเลขสองเลขสองเป็นเลขของดาวจันทร์
อ๋อค่ะ
สองเนี่ยถ้าในทางทักษะเนี่ยดาวจันทร์ก็เรียกว่าดาวมนตรีก็เป็นดาวที่สามารถส่งเสริมกันได้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของเสน่ห์เมตตาอะไรต่างๆแล้วเขาเป็นดาวธาตุน้ำด้วยกันเขาก็จะกลม
อืม
เกลียวสามารถพูดจากันแบบหวานหู <chuckles> อยู่
อืมฮึ
สุนทรียะค่ะ
ค่ะคือถูกกับดาวจันทร์อันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นมิตรอันดับหนึ่งและมีอันดับสองอันดับสามไหมคะ
อย่างอันดับต่อมาเนี่ยอย่างเลขหกก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะคะนี่คือกลุ่มดาวธาตุน้ำเป็นสุภเคราะห์
อ๋อดาวหกก็คือหมายถึงดาวศุกร์อ่า
ดาวศุกร์ ก็คือถ้าในทางทักษะเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของคนเกิดวันพุธเพราะฉะนั้นพุธกับศุกร์เวลาอะไรเนี่ยค่ะเขาก็ทำธุรกิจเนี่ยถ้ามีสี่มีหกแล้วเป็นเลขที่ดีในดวงชะตาเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ราบรื่นเจรจาค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็จะเรียกแขกเรียกลูกค้าได้ดีลูกค้าประทับใจ
อืม อืมค่ะเอ่อทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคู่มิตรคู่ศัตรูนี่หมดแล้วไหมคะพี่เกตที่ควรระวังว่า เลขสี่เนี่ยควรจะอยู่กับใครบ้างก็คือไม่ควรจะอยู่กับสาม
อ่าหลักๆก็คือสามแต่ว่า
กับสามกับแปดใช่ไหมคะ
แปดค่ะอย่างแปดเนี่ยบอกว่าเป็นคู่ศัตรูแต่ว่าถ้าเรามาดูในทางทักษะเนี่ยเลขแปดหรือราหูเนี่ยเป็นดาวสีดาวสีก็คือสิริมงคลของคนเกิดวันพุธเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าเฉลี่ยก็แปลว่าอาจใช้ร่วมกันได้แต่ว่าต้องระวังกับเลขแปดเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเขาอยู่กันได้
อืม
แต่ว่ามันมีจุดที่เขาต้องระวังกันนิดนึงอารมณ์ระวังอารมณ์กันทั้งสองฝ่าย
<laughs> ค่ะแต่ว่าที่เข้ากันได้ดีก็คืออ่าเลขสอง
ค่ะ
ดาวจันทร์แล้วก็มาเลขหก
ค่ะใช่
อ่าดาวศุกร์นะคะ
ค่ะแล้วก็อันนี้แนะนำไว้นิดนึงอย่างคนที่มีดาวพุธในดวงชะตาเหมือนที่บอกนะคะไม่ว่าจะเกิดวันพุธหรือเป็นราศีเมถุนหรือราศีกันเนี่ยสีของดาวพุธคือสีเขียว
อืมฮึ
ก็เป็นเขียวแบบเขียวได้ทุกเฉดอะค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้แยกละเอียดเนี่ยอย่างราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นเขียวที่ค่อนไปทางสดใสเขียวใบไม้
อ๋อ
ก็จะเป็นเขียวแบบสว่างๆหน่อยนึง
อืม
เขียวที่มันมีเหลืองเจือปนได้นิดๆอย่างเงี้ยค่ะเขียวมะนาวอะไรเงี้ยได้หมด
โอ้โอ้โหมาจี๊ดเลยนะคะไม่ใช่เขียวขี้ม้าไม่ใช่เขียวหลบหลบอะไรแบบนั้นไม่ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นราศีกันเนี่ยราศีกันเป็นราศีธาตุดินเมื่อดาวพุธมาอยู่ในราศีธาตุดินเขาก็จะขลิ่มลงมาก็เป็นเขียวตุ่นๆละเขียวขี้ม้า
อ่า อ่า
ก็เขียวแบบ earth tone อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นสีที่ถือว่าส่งเสริมดวงชะตาราศีส่วนถ้า
อืม
ตามวันเกิดวันพุธก็คือสีเขียวได้ทุกเฉด
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลขสี่นะคะมาอยู่ในชีวิตของเราสมมุติอ่ะบ้านเลขที่ถ้าในบ้านเลขที่มีหมายเลขสี่อยู่ด้วยเนี่ยนะคะมันจะให้ผลยังไงบ้างคะพี่เกด
ค่ะ คืออย่างที่บอกนะคะเลขทุกเลขมันมีทั้งด้านบวกด้านลบ
ค่ะ
ถ้าด้านบวกเลขสี่ก็แปลว่าทำธุรกิจดีการสื่อสารดีปรับตัวพลิกแพลงเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หมายว่า
อืม
ง่ายแต่ว่าในด้านลบเนี่ยพุธเป็นความแปรปรวนคือให้สังเกตว่าอย่างการทำพิธีกรรมทำบุญทำอะไรต่างๆอย่างทางเหนือเนี่ยเขาก็จะไม่ทำกันวันพุธหรือว่าเวลาจะปลูกบ้านสร้างเรือนจะทำอะไรที่เป็นความมั่นคงยาวนานเขาจะไม่ทำวันพุธ
เอออันนี้นะพี่เกดขอแทรกนิดนึงเหมือนกันเลยแถวภาคกลางก็เหมือนกันอย่างแถวสุพรรณบ้านพี่หมีเนี่ยแม่เนี่ยเขาก็จะถือมากเลยนะเวลาที่จะทำงานพิธีหรือแม้กระทั่งการไปซื้ออะไรที่มันเป็นของของใหญ่ของราคาแพงเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้ทำวันพุธอย่างเช่นออกรถก็
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ไม่อยากให้ออกวันพุธอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะก็บอกว่าคนโบราณห้ามเอาไว้บอกว่าพุธเนี่ยแปรปรวนรวนเรไม่ค่อยมั่นคง
ใช่ ค่ะใช่เขาจะถือว่าพุธคือความรวนเรเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องที่เราต้องการความมั่นคงหลักฐานฐานะเราจะปลูกบ้านสร้างเรือนจะขึ้นบ้านใหม่จะแต่งงานเนี่ยเขาจะไม่ทำกันวันพุธเพราะถือว่ามันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้มันเหมือนเราไปเอาฤกษ์ยามที่ไม่มั่นคงไม่แน่นอนมาใช้ ซึ่งมันอาจจะส่งอิทธิพลได้ไงคือพุธนี่คือเปลี่ยนใจง่าย
มันมีรากฐานมาจากอะไรคะพุธนี่ถึงได้เปลี่ยนใจง่าย
ความที่ดาวพุธเป็นดาวที่เดินเร็ว
อ๋อ
มีลักษณะการเดินเร็วและบางครั้งเขาจะมีลักษณะของการเดินเดินวิปริตเดินแปรปรวนเดินไม่อยู่ในร่องในรอยค่ะ
อืมก็เลยถือว่า เลขสี่เป็นเลขของความที่รวดเร็วปราดเปรียวปรูดปราดแต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่เป็นข้อเสียก็คือมันไม่มั่นคงและจริงๆวันพุธนี่เหมาะจะทำอะไรคะ
ค่ะ
ถ้าในทางโหราศาสตร์เนี่ย
ก็อย่างที่บอกอะค่ะเหมาะกับการเจรจาสื่อสารการอ่านการเขียนอย่างถ้าเป็นนักเขียนนักประพันธ์อย่างเงี้ยมีดาวพุธควรจะเด่น
อืมฮึ
หรือถ้าพุธเด่นนะคะเขาจะสามารถเขียนหนังสือได้เร็วพูดเก่งสายอาชีพเหมือนพี่หมีนะคะดาวพุธเด่นในดวงชะตา
อืม อืมเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนนะคะว่ามีดาวพุธหรือเปล่า
ปรากฏว่าดาวพุธเสีย
<laughs> นั่นน่ะสิ
ไม่ค่ะมันคือบางคนก็มีนะดาวพุธในดวงอ่ะดูแล้วดาวพุธเสีย
เออเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้แต่
คือถ้าไม่เสียอาจจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาใช้เหมือนวิกฤตเป็นโอกาสอะคือเขามีดาวดวงอื่นที่เข้ามาส่งอิทธิพล ในทางที่ดีแล้วมันทำให้พลิกทำให้ตัวที่เสียเนี่ยค่ะมันเหมือนเหมือนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะ
อืม
เอออย่างเช่นอาจจะเป็นคนปากร้ายอะแต่ว่าเขาใช้ความปากร้ายของเขาในการทำงาน แล้วมันได้ผลอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ความปากร้ายเป็นจุดขายประมาณนั้น
ใช่
คือไม่ใช่สายหวานไม่ใช่สายไพเราะเพราะพริ้งก็
ใช่
ขายความแปลกขายความดุดันอะไรประมาณทำนองนั้นใช่ไหม
ค่ะ อาจจะด่าแล้วคนชอบเลย <chuckles>
เออ เออเนาะก็อาจจะเป็นพลิกวิกฤต
อาจจะมีแบบ
ให้เป็นโอกาส
เป็น character ส่วนตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วนอกจากนี้ถ้า จะตัดผม ที่เขาบอกว่าห้ามตัดผมวันพุธ
ค่ะ
อันนี้มีที่มาที่ไปไหมคะพี่เกด
เข้าใจว่ามาจากระบบทักษะอีกเหมือนกันเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าความที่คิดว่าพุธน่ะมันเป็นวันของความรวนเรเปลี่ยนใจอ่ะคือ การตัดผมเนี่ยมันตัดแล้วมันเอาคืนไม่ได้ปะ
โอ้ยพี่เกดโยงเก่ง <laughs> คือมันตัดแล้วตัดเลยแต่มันก็ยาวได้เพียงแต่ว่าถ้าตัดไม่ดีก็จะเสียใจไปพักหนึ่ง
ใช่ วันอะไรที่จะทำอะไรที่มันแบบมั่นคงแน่นอนนะ
อ่า
ก็ไม่ควรจะเลือกวันที่มันเป็นวันรวนเรไง ก็เขาถือว่ามันอาจจะมีผลต่อความคิดความรู้สึกอะค่ะเหมือนวันวันวันนั้นเราอาจจะไม่มั่นใจอะอาจจะไม่มั่นใจไม่มั่นคงทำไปแล้วรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย เออ
อืมอืม ถ้าเราต้องการที่จะใช้ดาวพุธนะคะอยู่ในหมายเลขโทรศัพท์ของเราเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นคนที่ทำงาน
ค่ะ
กับเรื่องของธุรกิจกับเรื่องของการเจรจาเอ่อกับเรื่องของการใช้คำพูดอันนี้พี่เกดมีคำแนะนำไหมคะว่ามันควรที่จะมีเลขอยู่กันยังไงคู่กันยังไง
ก็ควรจะเลือกดาวพุธให้อยู่ใกล้ๆกับเลขสอง
เลขสองใช่ไหมเลขสองเลขหก
อ่าใช่เลขหกเลขหนึ่งอ่ะได้เลขแปด
อ๋อหนึ่งก็ได้
ได้อยู่ค่ะใช่แต่ก็ควรเลี่ยงอย่าให้พุธไปอยู่ใกล้กับเลขสามหรือว่าอย่างเลขเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดเนี่ยมันมันเป็นเลขของความทรหดเนาะเป็นเลขของความช้าทีนี้พอไปอยู่ใกล้มันเหมือนมันเบรกกันอ่ะอืมก็เลี่ยงเลี่ยงนิดนึงอย่าให้อยู่ใกล้กันมาก
อืม มีเลขทะเบียนรถนะคะของคนที่พี่หมีรู้จักท่านหนึ่งนะคะเลขทะเบียนนี่พอพูดถึงเลขสี่เนี่ยนึกถึงท่านนี้เลยเลขทะเบียนนี่มีสี่สามตัวสี่สี่หนึ่งสี่
อืม
อันนี้พี่เกดลองทายสิคะว่า คนที่ใช้เลขทะเบียนนี้นี่จะเป็นคนแบบไหนยังไง
เอ่อ จริงๆมันต้องใช้ตัวอักษรมาคำนวณค่าด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเราดูแค่ตรงนี้นะคะก็คือเลขสี่เยอะมากเนี่ยแล้วก็มีด้วยเนี่ยก็แปลว่าเขาต้องพูดเก่งคือถ้าเราไม่ดูตัวเลขเลยนะเจ้าของรถต้องพูดเก่งเป็นคนที่เลขสี่ขึ้นมาก่อนสองตัวติดกันอ่าพูดเก่งพูดได้นานด้วยนะ
อืม ค่ะ <chuckles> พวกมีสีเยอะ
<laughs> พูดเก่งพูดได้นานแต่ว่าจับประเด็นได้ดีเป็นคนไม่ใช่พูดจาเรื่อยเปื่อยนะอ่าพูดเก่งพูดดีพูดมีประเด็นจับประเด็นได้ดีแล้วมีความรู้แน่นเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขของวิชาการเหมือนที่บอกอะค่ะพอ
อ๋อ
เออมีเลขสี่เนี่ยล้อมหน้าล้อมหลังอยู่กับเลขหนึ่งเขาเป็นคนมีความรู้ข้างในเรียกว่าไส้ในมีความแม่นยำทางข้อมูลวิชาการพูดแบบนี้ก็ได้ทีนี้เวลาพูดเนี่ยเขาเลขสี่มานำหน้าสองตัวนี้เขาอาจจะเหมือนเหมือนพูดสนุกอะเหมือนพูดสนุกพูดสนุกสนานได้ดูเหมือนไม่ซีเรียสมีอาจจะมีมุกตลกได้อะไรต่างๆได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้ที่แน่นอยู่ข้างในและพอเลขสี่ปิดท้ายเนี่ยก็จะแปลว่าเขาสามารถใช้คำพูดได้ตามใจคิดได้ตามใจนึกมากเขาน่าจะเป็นคนที่สามารถกล่อมคนได้ดีอะ
อืม อืม
กล่อมกล่อมได้ดีทั้งศาสตร์และศิลป์นะหมายถึงว่าพอพูดไปเนี่ยการจะไปเถียงกับคนแบบนี้จะเถียงได้ยากเลยนะ
โอ้โห
เพราะว่าสามารถโต้ตอบได้เร็วมากใน
อืม
ทางค่ะ
อืมเพราะว่ามีเลขสี่เยอะ
ค่ะใช่จริงๆแล้วถ้าเราดูจากลำดับตัวอักษรนะคะมันก็จะเห็นได้ละเอียดมากขึ้น
น่าสนใจ อืมถ้างั้นนะคะฟังจากพี่เกดอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่หมีต้องไปเช็คดวงตัวเองซะแล้วนะคะว่าเท่าที่ผ่านมาซึ่งทำงานทางทางด้านของการสื่อสารแล้วก็เกี่ยวข้องกับเลขสี่มาโดยตลอดเนี่ยเอ๊ะดาวพุธของเราเป็นยังไงนะ
ก็ลองดูว่าในเบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรของพี่หมีมีเลขสี่ไหมอะคะ
มีนะมีมีมีเอ่อหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมีค่ะมีเลขสี่
มี อยู่
รถที่ขับอยู่นี่ก็มีเลขสี่นะคะเลขสี่แบบขึ้นหน้าเลย
อืม
เออแต่อันนี้ก็มาจากเหตุบังเอิญนะคะไม่ได้ตั้งใจ
งั้นก็มาถูกทางแล้วค่ะ
เอามาถูกทางแล้ว <laughs> คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะอยากจะรู้ความหมายหรือว่าความสัมพันธ์ของเลขในชีวิตของเรา ใน หมายเลขโทรศัพท์มือถือในเลขที่บ้านนะคะหรือว่าในอะไรก็ตามแต่หรือว่าเลขที่อยู่ในชีวิตที่คุณอยากรู้สามารถที่จะส่งข้อมูลนะคะส่งข้อมูลมาได้ อาจจะแจ้งเป็นนามแฝงอ่าแล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามานิดนึงนะคะส่งเข้ามาทาง inbox ของ Facebook The Family Podcast ค่ะนะคะ Facebook The Family Podcast นะคะก็เป็นเพจก็ส่งมาทางนี้ได้แล้วพี่หมีก็จะเอาคำถามของคุณคุณนี่แหละค่ะเอามาถามพี่เกดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะใครที่สงสัยใครที่สนใจเกี่ยวกับหมายเลขห้าซึ่งจะเป็น อี พี ต่อไปของเรานะคะหมายเลขห้าซึ่งในความหมายเนี่ยเดี๋ยวนะพี่หมีไล่ก่อน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธก็เป็นพฤหัสใช่ไหมพี่เกด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพระพฤหัสนะคะโอ้โหซึ่งก็ถือว่าให้ความหมายนึกถึงครูเนาะพอพูดถึงวันพฤหัส นึกถึงวันครูเลยอะเป็นคนไทยก็อ๋อวันพฤหัสเหรออ๋อวันครูนี่ก็จะนึกถึงเป็นอันดับแรกเลย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วพฤหัสมีความหมายเกี่ยวข้องหรือว่ามีอิทธิพลกับชีวิตของเราอย่างไรนะคะก็ต้องให้รอติดตามกันใน อี พี ต่อไปของเราค่ะพี่เกดมีอะไรอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของเลขสี่
ก็อยากเสริมว่าเลขสี่เนี่ยเป็นเลขที่สำคัญในชีวิตของคนเราถ้าในแง่ทางโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็เหมือนที่บอกตัวเลขทุกตัวมันมีด้านบวกด้านลบ เวลาถ้าไปดูดวงแล้วมีคนเขาบอกว่าเอ้ยพุธเสีย
อืม
หรือว่าพุธของเรามีปัญหาก็อย่าได้กลัวว่า เราจะเป็นคนสติปัญญาต่ำ
<laughs> ทำลายจิตใจมากเลยคำนี้
ไม่คือบางทีเขาจะมีไงคนสมัยก่อนที่ว่าถ้าอุยพุธเสียเนี่ยแบบพูดจาไม่ได้เรื่องเลยหรือว่าแบบสติปัญญาไปไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
โถ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตคนเรามันมีจุดอ่อนมันมีข้อบกพร่องมีสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ยังมีดาวดวงอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์กับชีวิตเราได้ ทีนี้ถ้าใครเนี่ยพุธเสียในดวงเนี่ยก็ลองไปดูว่าแล้วเราจะแปลจุดที่มันเสียหายนะคะให้เป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่าอันหนึ่งคือพุธเนี่ยสัมพันธ์กับระบบประสาทสมองพัฒนาการการพัฒนาตัวเอง
อืม
อืมการยกระดับชีวิตตัวเองได้ด้วยความคิดความรู้อะค่ะนี่คือความหมายพุธค่ะ
อืม อืมถือเป็นเลขที่มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะคะ น่าสนใจค่ะเลขสี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับในวันนี้เมาท์มอยสายมูนะคะเรียนรู้พลังตัวเลขในชีวิตเลขสี่ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับพี่หมีแล้วก็พี่เกดนะคะกับเลขห้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่เกดมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.